โปรเจกต์ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เออได้มาเล่นกับ Change ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สามแล้วอืมเคยเล่น Club Friday มาแล้วอืมเรื่องนี้ก็เขาให้เล่นเป็นคุณครู
อ่า ตายแล้ว
มาคุมมาคุมเด็ก ๆ นักเรียนอืม
เออ แล้วเด็กๆก็น่าคุ้มมาก
น่าเด็กๆน่าคุมมาก คุมแล้วมีความสุข
เป็น
เอ
อ๋อ
เออ
เป็นคุณครูอะไรนะสอน
อ
เป็นคุณคุณครูสอนภาษา
แบบ อ๋อ
เอ
ไทย
ภาษาไทย
อ
ซึ่งก็คือถนัดเลย เพราะเราก็เป็นแบบคุณครูเจ้าคุณครูระเบียบเนาะ character
ถนัดเลย ไม่ไม่เป็นคุณครูใจดี
เอาคุณครู
เออ
เออ ต้องมาอยู่กับน้องๆที่น่ารักน่าชังขนาดนี้
ก็ทำให้มีใจอยากไปกองถ่ายทุกวัน
เออ มันกระชุ่มกระชวยหัวใจ
บทในเรื่องอะค่ะ spoil ได้แค่ไหนเอ่ย
ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอไปถ่าย
character จะเป็น
เป็นคุณครูใจดี แบบว่าเหมือนเข้าใจนักเรียนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งก็คล้ายๆกับชีวิตจริงอืม
นักเรียน เออเออ เอ อ
เราก็
พูดแล้วเขิน
เออพูดเองเขินเองเออ
เออ
แล้วกับน้องๆเป็นไงบ้างได้ได้มีโอกาสเจอกันไหม
เพิ่งเจอเพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ เมื่อกี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วเป็นยัง
ก็เลยบอกว่าให้เรียกพี่นะ
อ
อ่
เอ่อ
า
า แล้วเป็นยังไงบ้างคะว่ามันต้องทำยังไงบ้างเราต้องมาร่วมงานกับเด็กๆรุ่นใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ หลังๆครีมก็ได้ทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เยอะนะคะ อืม แบบเยอะ เยอะเลยแหละถือว่าค่อนข้างเยอะอะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งอีก gen หนึ่งเลย
เออ
ก็ก็ดีครีมชอบทำงานกับเด็ก ๆ ตอนเนี้ยครีมรู้สึกว่าน้องๆมันเหมือนเขามีไฟอ่ะ มีพลังอ่ะ
เออ
เออเขาเล่นดีกว่าเราตอนเราเป็นเด็กอีกนะ สมัยก่อนเราเลยรู้สึกว่าเราเล่นละครไม่ดีอ่ะแต่บางทีมาเจอเขาเรื่องแรกเนี้ยเขาเล่นดีมากนะคะ อืม
เขามีเกรงๆบ้างไหมเจอเรา
เด็กสมัยนี้ไม่เกรงนะ เออ เหมือนเจอแบบเจอรุ่นพี่ก็ไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่อ่ะเออ
เออ
อ๋อหรือว่าพี่ดูใจดีสวย
โดยเป็นรุ่นเดียวกัน
เอ
เอ
อืม
อ นั่นแหละนั่น
นั่นแหละ
อนั่นล่ะ
แหละ
นั่นล่ะ
อืม ปีนี้ใช่ไหมคะ ปีนี้ ปีนี้ค่ะ
อ่า ก็ฝากไว้หนึ่งผลงานนะ
ฝากไว้มีผลงาน
ใช่ค่ะ
ปีนี้มีกี่เรื่องอ่ะที
อืมได้เรื่องนี้ก็ดีใจก่อน เออ อย่าเพิ่งเอาหลายเรื่อง
เออ
เออ ช่วงนี้เนาะละครก็ไม่ค่อยมีเล่นกันเนาะ
เออ
อืมตอนนี้เราเลือกบทมากน้อยแค่ไหนเวลาแบบมีใครติดต่อ
ไม่ค่อยมีให้เล่นนะคะ เดี๋ยวนี้
ก็เลยไม่ค่อยมีให้เลือก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ละครน้อยค่ะไม่ค่อยมีให้เลือก แต่ก็แต่ส่วนใหญ่ที่เขาติดต่อมา ก็มันก็จะมีอะไรให้เราเล่นแหละ อืม
เขาเล็งเห็นแล้วว่าเป็นเรา
ใช่ใช่
แอบหวั่นๆไหมคะเขาบอกว่าเมื่อกี้ละครเนาะเดี๋ยวนี้มันลดน้อยจำนวนน้อยลง
มันน้อยลง
แล้วก็กลายกลายเป็นคู่แข่งมันต้องมากขึ้นอยู่
ก็ ก็ต้องทำใจอะทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมดอะค่ะ เมื่อกี้นั่งคุยกับเพื่อนๆ พวกรุ่นเดียวกัน ทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมด เราก็ต้องปรับตัว อืม ตามสภาพเนาะให้มันเข้ากับยุคอะเศรษฐแบบยุคสมัยของสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เราแบบยังไงบ้างจัดการเลยไงบ้างแบบทำอย่างอื่นทำธุรกิจไปด้วยหรือว่ายังไงคะ
ก็ทำอย่างอื่นจริงๆจริงๆทำก็มีขายขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังก็กลับมาทำธุรกิจบ้าง แล้วก็พยายามปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ดูเพื่อนไลฟ์สดใช่ป่ะก็
อ่า
ว่าจะลองทำแหละ
เอ้ย
เออ
เสื้อผ้า เมื่อก่อนยังทำอยู่ไหม
ก็มีค่ะก็ยังทำอยู่นะคะใช่ค่ะ
แบรนด์เสื้อผ้าเรา
ก็ก็จริง ๆ เราก็ทำธุรกิจมาก่อนเนาะอยู่แล้วอะอืม แต่ตอนนี้จริง ๆอะพอกลับมาจริงๆพอเราก็อยากทำงานในวงการแหละ จริง ๆเราคิดถึงละครแหละ
อ๋อ
เราเป็นคนเล่นละครมาตั้งแต่เด็กอะ
อ่า
อืม ถ้ามีอะไรที่แบบดีเราก็อยากที่จะเล่นแหละใช่ค่ะ
ใจ อ่ะขออัปเดตเรื่องความสวย
อ่าความสวย
ไวรัลเยอะเยอะมากเขาแชร์กันยังไงคะ
อ๋อ ค่ะ
ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง
ก็สี่สิบ
นิด
อายอ่ะ
อ่ะ
ก็พอสี่สิบกว่า
เออ
ก็สี่สิบแล้วใช่ไหมคะพี่แจ๊คเออเราก็ต้องยอมเด็กรุ่นนี้ไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
เราก็ต้องเข้าคลินิก อืมฉีดหน้าปะอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ยเออ
เออ
แต่ว่าทุกคนก็บอกว่าเปลี่ยนก็ก็ขอบคุณค่ะแต่มันดีขึ้นใช่ไหมคะ
คนทักเหมือนหน้าเด็กมากนะ
หน้าเด็กลง
จริง
คือจริงๆ
หน้า
ปะ
ที่เหมือนหน้าเด็กอยู่แล้วมันเหมือนหน้าเด็กไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เด็กแบบ ใช่เหมือน
จริงปะ
เออ
ลดอายุอ่ะ
ขอบ
เออ เออ
จริงๆเราตั้ง
จริงๆก่อนไปทำเราแอบกังวลไหมว่ามันจะแบบเอ้ยยังไง
ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
เอ อพอดีว่าครีมกับคุณหมออ่ะสนิทกันแหละ แล้วเราก็เลยเชื่อใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณหมอทำให้เราแล้ว เราชอบอ่ะ เออ แล้วก็มีแต่คนทักว่า ดูเด็กขึ้นดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประกอบกับเราทำตัวด้วย ไม่ให้
ให้
เออ
แก่
เด็กให้สดใส
เออ ให้สดใสอะไรอย่างเงี้ย
ลดลงไปกี่ขวบ
เหลือเท่าไหร่ดี
อ่ะ
เลขสองเลขสามนำหน้าดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เด็กใหม่
จริงๆจริงๆแรงบันดาลใจที่แบบ เอ้ยแบบต้องอยาก
เอออะไร
ทำสวยอะไรเงี้ยจริงๆมาจากอะไรเอ่ย
ก็เห็นพี่ๆเนี่ยแหละ ไม่หรอกบางทีเราเรามองว่ายุคนี้อะเพื่อนเราหลายคนก็ไม่แก่ไงคะยิ่งเขามีลูกอ่ะเขาไม่แก่ถูกป่ะแต่อย่างเราไม่มีลูกอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราจะไปแก่นำเพื่อนที่มีลูกเราก็
ไม่ได
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
้
แต่คือก็ได้ตามที่เราวางไว้ไหมครับเออ
ตามที่วางไว้
ก็โอเคนะคะ ก็ก็ถือว่าก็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 โอเคก็ก็พอใจค่ะ
จริงๆที่ครีมทำขออนุญาตถามทำอะไรมาบ้างอะนะคะ
ครีมทำทุกอย่างเลยก็คือยกกระชับ Ulthera อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำกันอ่ะ ฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ทำก็ทำหมด
แต่ไม่ใช่ศัลยกรรม
โอ้แต่
ไม่ได้
ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้
ถึงไม่ได้ขึ้นเขียงขนาด
ไม่
คนเข้าใจว่าแบบเป็น
อย่างนั้น
ไม่
ศัลยกรรมแบบโมหน้าใหม่
อันนี้อันที่พูดมามันไม่ได้ศัลยกรรม
ไม่ไม่ไม่
เลย
เลยนะ
ไม่อันนี้คือแค่ทำทำเครื่องแต่ยังไม่ได้ไปขนาดแบบดึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำ
ตอนนี้พอทำได้ผลแล้วอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มเติมใน
แล้วคือความคิดกับ
part ของการที่แบบ
ก็ถ้าอีกสัก
เออ
ห้าปีอาจจะ ถ้ามันไม่ไหวกว่านี้
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ใช่ไหมถ้าโอเคอยู่เรา
โอเค
แต่พอทำเราก็เสริมความมั่นใจเนาะ
ก็ ใช่
อืม
พอทำแล้วยังไงแล้วแบบมันมี
โม หนุ่มๆเข้ามาเออ
ดึงอะไรเข้ามาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเด็ก
เออ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอา
เออ
หาให้หน่อยสิ
เอ้
ตัว
อ๋อ
ย
เองยังหาไม่ได้เลยนะ
เป้ยบอกว่าครีมมีคนมาจีบเยอะมาก
ไม่มีคนพูดแต่มีคนมาจีบเยอะกว่า
อ้า
อ่า
วเอาแล้วเป้ยงานเข้า
เออ ถึงแล้ว
เออเราเออ ไม่มี
ไม่ มันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเธอก็เนี่ยเอออย่างเงี้ย
สวย
เออ
ก็นั่นน่ะสิเป็นไปได้ยังไง
เออ หรือเราไม่เปิดใจหรือเปล่าพี่ครีม
แต่มันเออไม่ได้ปิดใช่ปะ
คือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ
อ่า
ก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เออ แล้วก็อยู่แต่กลุ่มเดิมๆอะค่ะ มันไม่ได้ไปเจอกลุ่มใหม่อ่ะเออ
อ่า
เราไม่อยากมีแฟนเหรอ
อยากมี อยากมี
เน้นเสียงเน้นเสียงอยาก
อย่าเข้าใจอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจ
อ่ะ
มี
ผิด
แต่ตอนนี้เราหน้าเด็กแล้วนะแสดงว่าเราก็เอ๊ะหรือว่าเธอ
เออ
อะ
เป็นสเปคเราอาจจะเปลี่ยนเป็น
เด็กๆได้ไหมเด็กๆ
เออ
เด็กไหมแบบว่าวัยรุ่น
เด็กๆก็ได้
ไอ้หมาไหมบอกแบกไหม
เออให้หมาไหม
อะไร
หมาไอ้หมา
เดี๋ยวนี้ให้หมาให้หมาเด็กเขาเรียกให้
ให้หมาเด็กให้หมาเด็ก
หมา
หมาเด็ก
เออ
เด็ก
ไม่ติด
เออ
ขอแค่คุยกันรู้เรื่อง
เออ
เออ ไม่จิกไม่ไม่จิกไม่ตามด้วย
เออ
อยากได้แบบไหน อยากได้แบบไหนพี่อยากได้แบบไหน
เออเออ ขายไป
ก็แค่รักเราก็พอ
เออชอบอ้อนๆไหมคะชอบกินอ้อนชอบแบบอ้อนๆเออ
เออ ชอบที่สุด
เธอเป็นคนแบบนี้เหรอ
เป็นคนแบบนี้ อายุขนาดนี้แล้ว เราต้องไม่แอปแล้ว อยากได้ยังไงเราต้องบอกเลย
เออ
จริงไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอ
ไม่เห็นจะมีใครมาจีบเลยทำไมอ่ะ เออจริง
เออ
เขากลัวไหมแบบ
เขานึกว่ามีแฟนแล้วไง
หรือว่า เออ
ยังไม่มี
งั้นวันนี้เราพลาดหัวเลย
จริงๆยังไม่มีแฟนนะคะ
แสดงว่าที่ผ่านมาต้องมีหนุ่มๆเข้าใจผิดว่าเรามีแฟนแล้วเขาเลยไม่กล้าเข้ามา
คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเรามีแฟนแล้ว
วันนี้ประกาศไปเลยโสด
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทุกหัวจะเขียนเลยว่าโสดสนิทเออ
โสด จีบได้
อย่างอย่าง
เขาบอกว่าครีมเป็น
พี่คิมอย่างเรื่องความรักใครเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
แรงบันดาลใจด้านไหนอ่ะ
อ่าด้านความรักของเราอะไรอย่างงี้เป็นต้นแบบอะไรอย่างงี้
เป้ยเป้ย
ไม่เอาสิเขาไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก
ไม่เราเปิดแล้วดีนะ
เออ
อ่ะเอาตอบให้ดีก็เอมี่กับซีละกัน
อ่า
เป็นคู่รักที่ยืนยงเออ
อ่า
คู่สร้างคู่สม
คือสร้างผู้ชม
อืมเจ้ากรรมในเวร
เกือบจะดีแล้วนะเกือบจะดีแล้วนะ
ไม่เขาก็รักกันจริงๆ
เออ
ยังบอกเลยว่าอยู่กันมา
เออ
20 กว่าปีอยู่ได้ยังไงเก่งมากเงี้ยเออถูกป่ะ
เออ แต่เพื่อนเราเพื่อนเป้ยล่ะ เพื่อนเป้ยเขาแบบ
เพื่อนเป้ยเขาอ้อยคนนั้นเขาเยอะอยู่แล้ว
อ่า
เยอะหมายถึง
หนุ่มๆเหรอ
หนุ่ม
หรือว่าเยอะ
หนุ่มเยอะเออ
เออ
เขาไม่มีแนะนำแต่งเขามาให้บ้างเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีเลย
เราลองปรึกษาเพื่อนเนาะ
ๆแล้วมีคุยกันไหมเออมีคุยกันบ้างไหมเรื่องแบบโสดเรื่องหัวใจเรื่องแฟนอะไรแบบเนี้ย
เขาไม่ค่อยเปิดอ่ะ
เออ
เออ
เขาเก็บมิดเหรอเขาเก็บ
เขาเก็บเงียบ อืมเขาชอบ
ขนาดไลน์ไปถามยังไม่เคยบอกเลยอ่ะ
ใช่เขาไม่เคยบอกใคร
ขนาดทีมยังไม่บอกเลยเหรอ
ไม่เคยเจอ คือคือมีพูดบ้าง คือมีพูดบ้างว่า เอ้ยมีคนคุยนะ แต่ว่าเอาจริงป่ะ
เออ
เพื่อนไม่เคยพาไปเจอเลยอืม
เออ
เขาซุ่มเขาซุ่ม
เออ
ซุ่ม
นายแบบเลยเนาะ
แล้วแล้ว
อ่ะใครเผื่อเจอคุณเป้ยกับผู้ชายก็ช่วยถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
อ่า
อ่าแล้วแล้วของเราอะค่ะที่เราระวังเรื่องหัวใจเราไว้ยังไงบ้าง
นะคะ เออ
อยากจะมี
อยากสิอยากเลยไม่
เมื่อไหร่อยากจะ
อยาก
ค่ะ
แต่งงาน
อยากอยากให้ทันวาเลนไทน์นี่เลย
วาเลนไทน์นี้ยินดีเลย
เออคุณพ่อคุณแม่มีแบบถามถามบ้าง
เออ
ไม่ไม่ไม่ถามแล้วค่ะ
ไหมลูกสาวคนเดียว
รุ่นอายุขนาดนี้แล้วเนาะเออ
เออ
แล้วแล้วระวัง
พ่อแม่ก็อยากให้แบบ จริง ๆ อยู่คนเดียวได้ก็โอเค แต่จริง ๆ เราเป็นคนอยู่คนเดียวได้ ไม่ได้แบบต้องมีอ่ะเออ ถ้ามีแล้วมันไม่ดีเราก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเนาะ
เออ เออ
ไม่สวยใช่ไหมความสวยไง
เออทำมาแล้วมันต้องได้ใช้นะ
มันต้องแบบ
วาเลนไทน์นี้นะคะ ดอกไม้มาได้เลยค่ะ
ด่วนเร่ง
เออ
ป่าป่าป๊อกแป๊กก็มานะ
ด่วน เร่งด่วน
เออถ้าทำหน้ามาขนาดนี้แล้วต้องมีผู้ชายแล้วค่ะเออ
เออ
อ เอาสิแต่ว่าโสดต้องออกจากบ้านนะคะ
อุ้ย
เออ เอาอย่างนี้ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวจะพยายามออกจากบ้านให้มากขึ้นค่ะ
พี่ออกทุกวันเลย
จริงเหรอ
ยังไม่มีเลย
พูดจะว่า
โอ๊ย
เอออ่ะ
ต้องปรับทุกข์เหรอ
เออ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะจ๊ะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
เนี่ย ตลกไหมอ่ะ ตลก